สวัสดีค่ะ แอดวาน episode นี้ก็มีตอนที่ 59 ของเรื่องมังกรผู้พิชิตหงส์คู่บัลลังก์มาฝากนะคะ ก็เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยฝนก็ตกหนักแล้วก็หลุมฝังศพของฮ่องเต้อดีตฮ่องเต้ก็พังทลายลงค่ะขุนนางทุกคนนะคะในท้องพระโรงก็คิดว่าเนี่ยมันเป็นสัญญาณที่เป็นลางไม่ดีนะคะ แต่ว่าฮ่องเต้ซีทานเนี่ยก็ยังคงยืนกรานที่จะไปตามทางของตัวเองค่ะ ก็คือจะไปที่หูหลานนะคะ เพื่อไปรับหวังฉวนนั่นเอง ทางด้านหวังซูตอนนี้ก็ทำตามแผนของหวังหลินค่ะ โดยหวังซูก็แสดงจุดยืนว่าตระกูลหวังจะคัดค้านการกระทำของฮ่องเต้ซีทานนะคะ ที่จะนำภัยมาสู่ต้าเฉิงอย่างแน่นอน หวังซูก็พูดขึ้นด้วยว่าเนี่ยอดีตฮ่องเต้ไทซูนะคะ ได้มอบตาจากอำนาจไว้ระบุอย่างชัดเจนว่าหากฮ่องเต้รุ่นต่อไปไร้ความสามารถเนี่ยให้เหล่าขุนนางรวมตัวกันบังคับให้ฮ่องเต้คนปัจจุบันเชื่อฟังคำสั่งได้เหวินจงเซินค่ะก็ทำท่าทีคิดนิดหนึ่งนะคะ แล้วเขาก็ตัดสินใจอย่างรอบคอบ ร่วมมือค่ะตกลงกับหวังซูนะคะ จากนั้นค่ะหวังซูก็พาซ่งไหวเอินไปที่วัดฉืออานเพื่อมาดื่มชาแล้วก็พูดคุย ชื่นชมซ่งไหวเอินว่ามีทักษะการต่อสู้เป็นเลิศต้องมีอนาคตทางการเมืองอย่างแน่นอนซ่งไหวเอินทำหน้าแบบผิดหวังเล็กน้อยนะคะ เพราะเขาไม่ได้หวังเป็นแค่ขุนนางธรรมดาธรรมดาเท่านั้นทันใดนั้นค่ะหวังหลินก็ปรากฏตัวขึ้นมาแล้วก็ชักชวนซ่งไหวเอินที่เป็นผู้ที่มีความสามารถแล้วก็มีพรสวรรค์เนี่ยให้มาเป็นลูกชายบุญธรรมของเขาค่ะ มาใช้แซ่หวังเลยนะคะ เขาหวังหลินยินดีรับซ่งไหวเอินมาเป็นลูกชายโดยชอบธรรมล้างภูมิหลังของครอบครัวที่ยากจนของซ่งไหวเอินออกไป และซ่งไหวเอินอาจจะได้เป็นผู้นำของเหล่าขุนนางในท้องพระโรงได้อย่างแท้จริงซ่งไหวเอินยิ้มพอใจค่ะ วันรุ่งขึ้นค่ะฮ่องเต้สิทานนะคะ ก็กำลังเตรียมตัวที่จะเดินทางไปยังชายแดนค่ะ จะไปรับหวังฉวนนะคะ ไปเจรจากับพวกหูหลานนั่นเอง ซูจินเอ๋อเข้ามาหาสิทาน แล้วก็บอกสิทานว่านางจะไปแคว้นหูหลานกับสิทานด้วยเมื่อคำขอของซูจินเอ๋อเต็มไปด้วยความตั้งใจนะคะ ก็ทำให้สิทานเนี่ยไม่อาจจะปฏิเสธได้ค่ะ แต่ทันใดนั้นนะคะอำมาตย์เหวินจงเซินก็ได้นำเอาตราอาญาสิทธิ์แล้วก็ราชโองการของฮ่องเต้ไทซูนะคะ ไทซูเนี่ยออกมาพร้อมกับขุนนางทั้งหลายเลยค่ะ มาคุกเข่าอยู่ที่ตำหนักซือกันเตียนนะคะ เพื่อหยุดสิทานเอาไว้ แล้วก็เตือนสิทานว่าไม่ว่าสิทานจะมีอำนาจ แล้วก็จะทำตามอำเภอใจแค่ไหนเนี่ยก็ไม่สามารถเพิกเฉยต่อคำสั่งที่เป็นเหมือนพินัยกรรมของฮ่องเต้ไทซูได้ ดังนั้นสิทานค่ะจึงต้องล้มเลิกนะคะ การเดินทางไปยังแคว้นหูหลานอย่างไม่เต็มใจ ก็เป็นฮ่องเต้สิทานเป็นฮ่องเต้ที่ไม่มีอำนาจเลยนะคะ <laughs> จากนั้นค่ะภาพตัดมาที่แคว้นหูหลาน หวังฉวนก็มาแจ้งข่าวดีกับพวกพังกุยแล้วก็ประชาชนที่เป็นเฉลยนะคะ ว่าเนี่ยจะได้รับการปล่อยตัวในอีก2วันข้างหน้า อาลีมาค่ะก็จะพาเสี่ยวเหอแล้วก็ชินจื่อนะคะ เด็ก2คนเนี่ยไปที่หนิงซัว แต่ว่านางก็คือหวังฉวนนะคะ จะไม่ไปกับพวกเขาด้วย อีก2วันต่อมาค่ะ ก็ถึงวันแต่งงานของหวังฉวนกับเฮ่อหลานเจิ้นแล้วนะคะ เฮ่อหลานเจิ้นก็ปล่อยตัวเหล่าเฉลยออกนะคะ จากคุกตามสัญญาค่ะ ที่ให้ไว้กับหวังฉวน พังกุยเป็นห่วงความปลอดภัยของหวังฉวนนะคะ เขาก็เลยขอให้อาลีมาน่ะพาเด็กเสี่ยวเหอกับชินจื่อไปก่อน ส่วนเขาจะแอบไปช่วยหวังฉวนออกไปด้วยค่ะ ซึ่งในขณะนี้เองนะคะ ทางด้านหวังฉวนนางเอกของพวกเราเนี่ยถูกนางหวังเฉียนค่ะ พาคนมาจับตัวเอาไว้นะคะ ล็อกไว้เลยเพื่อสลับเจ้าสาว ให้คนที่ไปเข้าพิธีแต่งงานกับเฮ่อหลานเจิ้นก็คือองค์หญิงเมียแห่งแคว้นเคอค่ะ เพื่อให้แต่งเป็นชายาเอกนะคะ ให้เป็นเมียหลวง ทางด้านเฮ่อหลานเจิ้นค่ะทำพิธีแต่งงานเสร็จแล้วเนี่ย จากนั้นเขาก็มายังกระโจมนะคะ แล้วก็มาเปิดผ้าคลุมหน้าออกก็พบว่าเอ้า เป็นองค์หญิงเมียแห่งแคว้นเคอนั่นเองก็เฮ่อหลานเจิ้นก็ผิดหวังมากค่ะ ก็รีบไปหาฮ่องเต้หูหลานทันทีนะคะ จะไปบ่นจะไปตำหนินั่นแหละ แต่ทันใดนั้นค่ะ เฮ่อหลานเจิ้นเข้าไปในกระโจม ก็พบว่าฮ่องเต้หูหลานถูกฆ่าตายแล้วไปแล้วนะคะ ถูกฆ่าตายเรียบร้อย ทันใดนั้นเองค่ะ ทูโอ คนรับใช้คนสนิทของฮ่องเต้ของหูหลานเข้ามาเห็นเฮ่อหลานเจิ้นอยู่ในกระโจมนะคะ พร้อมกับเห็นศพของฮ่องเต้หูหลาน ก็รีบตะโกนทันทีว่าเฮ่อหลานเจิ้นฆ่าฮ่องเต้ตาย โอ้ด้วยความรวดเร็วเลยค่ะ เฮ่อหลานถัวนั้นนำทหารมาล้อมจับเฮ่อหลานเจิ้นเอาไว้ แล้วก็สั่งให้เอาตัวของเฮ่อหลานเจิ้นแล้วก็หวังฉวนไปทรมานนะคะ คือเอาไปที่แท่นทรมานทันที หวังเฉียนค่ะนางต้องการที่จะฆ่าหวังฉวนนะคะ หวังเฉียนก็ใช้กำลังบังคับให้หวังฉวนคุกเข่าแล้วก็อ้อนวอนขอชีวิตกับนางซะ แต่โชคดีที่พังกุยเข้ามาทันซะก่อนนะคะ แล้วก็พาหวังฉวนนางเอกของพวกเราหนีออกมาได้ แต่ว่าหนีไม่พ้นนะสิคะ เพราะว่าคนของเฮ่อหลานถัวเต็มไปหมดเลย ทำให้ทั้งพังกุยแล้วก็หวังฉวนก็ถูกเฮ่อหลานถัวจับได้อีกนะคะ ภาพตัดมาที่แท่นทรมาน เฮอหลานถัวก็สั่งให้คนของเขามัดเฮอหลานเจิ้นเอาไว้ แล้วก็สั่งให้นำตัวของหวังฉวนออกมา เฮอหลานเจิ้นค่ะก็รีบขอให้เฮอหลานถัวปล่อยหวังฉวนไป แล้วจะทำอะไรกับเขาก็ได้นะคะ เฮอหลานถัวก็หัวเราะแล้วก็เล่าความจริงในอดีตเรื่องที่แม่แล้วก็น้องสาวของเฮอหลานเจิ้นตายก็เป็นเพราะโดนเขาฆ่านั่นแหละ เฮอหลานเจิ้นก็ทรมานมากค่ะ แค้นเมื่อรู้ความจริงนะคะ แต่ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้ เฮอหลานถัวก็สั่งให้หวังฉวนเนี่ยฆ่าเฮอหลานเจิ้นให้ตายด้วยมือของนางเองค่ะ ก็คือเป็นการทรมานเฮอหลานเจิ้นนะคะ นี่เฮอหลานถัวยัดมีดสั้นเข้าไปในมือของหวังฉวนนางเอกของพวกเรา แล้วก็หาก หากว่าหวังฉวนฆ่าเฮ่อหลานเจิ้นเนี่ยเขาก็จะไว้ชีวิตหวังฉวนพอเฮ่อหลานเจิ้นได้ยินดังนั้นก็จึงบอกกับหวังฉวนว่าเขานี่แหละที่ฆ่าเสี่ยวฉีนะคะ ขอให้หวังฉวนฆ่าเขาซะเถอะโอ้โหตายแล้วเฮ่อหลานเจิ้นรักนางเอกเรามากเลยนะคะ พอได้ยินข้อเสนอของไอ้เฮ่อหลานถัวว่า ถ้าเกิดว่านางเอกฆ่าเขาอ่ะก็คือจะให้นางเอกรอดค่ะเฮ่อหลานเจิ้นเลยบอกทันทีเลยนะคะ ว่าเนี่ยเขาเป็นคนฆ่าเสี่ยวฉีเอง ให้หวังฉวนมาฆ่าสิ หวังฉวนค่ะนางเอกของพวกเรานะคะก็ถือมีดสั้นเดินเข้าไปหาเฮ่อหลานเจิ้น หวังฉวนค่ะ ก็คือตอนแรกเข้าใจว่าจะไปฆ่าเฮ่อหลานเจิ้นนะคะ แต่จริงแล้วคือพอนางเข้าไปใกล้กับเฮ่อหลานเจิ้นแล้วนางก็ตวัดมีดสั้นไปตัดเชือกที่มัดเฮ่อหลานเจิ้นให้ขาดหลุดออกนะคะ เฮ่อหลานถัวก็สั่งให้คนของเขาฆ่าทั้งคู่ให้ตายค่ะ เฮ่อหลานเจิ้นปกป้องหวังฉวนนะคะ จนวินาทีสุดท้ายเลยจนตัวเขาเองตายไปเลยค่ะ ในช่วงเวลาที่เฮ่อหลานเจิ้นเสียชีวิตไปแล้วนั้นนะคะ จู่ๆค่ะเสี่ยวฉีก็โผล่มานะคะ พร้อมกับคนของเขามาช่วยหวังฉวน แล้วก็ยังจับเฮ่อหลานถัวมาเป็นตัวประกันด้วย โอ้โห เข้มข้นมากค่ะ จบแล้วนะคะ ตอนที่ 59 ก็โอ้โหแบบซึ้งใจในความรักของเฮ่อหลานเจิ้นที่มีรักแท้ให้กับหวังฉวนนะคะ ปกป้องหวังฉวนจนวินาทีสุดท้ายของชีวิตเขาเลยค่ะ แต่ก็นะเขาไม่ได้รับความรักนะคะ จากผู้หญิงที่เขารักนะคะ ก็เป็นพระรองที่เศร้าอยู่ค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันตอนที่ 60 กันได้เลยนะคะ ก็ลงไว้ครบทุกตอนแล้วนะ รักษาสุขภาพกันทุกคนนะคะ
นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง WANSUGAR Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ